สวัสดีครับ วันนี้ผมจะบอกวิธีการใช้ตู้ อบสีตอง6นะครับ เรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ และวิธีการดูแลรักษานะครับ ก่อนอื่นนะครับ เปิดตู้นะครับ เปิดสวิตช์เบรกเกอร์ก่อนนะครับ นี่ครับไฟมาแล้วนะครับ แล้วก็เปิดนะครับ เรามาดูไฟส่องสว่างก่อนนะครับอันดับแรก ว่าติดทุกหลอดไหมครับ นี่ครับไฟส่องสว่างติดทุกหลอดนะครับ โอเคครับ งั้นเรามาดูไฟอินฟราเรดกันนะครับ ถ้าเดินเข้าจากประตูมาฝั่งด้านซ้ายคือฝั่งนู้นนะครับ มาดูกัน นะครับไฟมันจะค่อยๆติดนะพี่ ติดนะครับครบ3หลอดนะครับ นี่นะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ติดครบนะครับ แผงก็3หลอดติดหมดนะครับ นี่ครับด้านฝานะครับ ก็เริ่มร้อนแล้วนะครับ <laughs> โอเคนะครับ ติดนะครับครบทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูพัดลมกันนะครับ พัดลมตัวนี้จะทั้งดูดทั้งเป่านะครับ ตัวนี้จะเป่าเข้าไปดูดเป่าเข้าไปในตัวตู้อบสีนะครับ แล้วตัวนี้จะเป็นตัวดูดออกนะครับ ก็คือวิธีการดูแลรักษานะครับ ก็คือ แผ่นฝ้านะครับ หรือแผ่นฟิลเตอร์ข้างบนนะครับ ถ้ามันดำยังไงเราก็เปลี่ยน เราจะกำหนดไม่ได้ว่ากี่เดือนนะครับ เพราะว่ามันอยู่การใช้งานของช่างนะครับ แผ่น พื้นก็เหมือนกันนะครับ เป็นใยแก้วนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะถ้ามันดำเราก็เปลี่ยน ไม่งั้นมันจะดูดไม่ได้นะครับ โอเคเรามาดูด้านหลังนิดนึงนะครับ แผ่นตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็นแผ่นกรองนะครับ ก็คือถ้ามันดำเราก็เปลี่ยน นี่ครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ วิธีการใช้และการดูแล